กินข้าว กินข้าว ลาบหมู วันนี้ลาบ อาหารมื้อแรกที่บ้านนะคะ ลาบหมูกับข้าวเหนียว บิ๊กมา เยี่ยมไหมคะ มากินข้าวคนนี้ ลาบจิ้นหมู ลุง มึงกินข้าวหรือยัง มึงก็มึงจะไปกินบ้าน หมูคั่ว มา ข้าวเหนียว
โอ้ย นี่ครับ
บ่ไปปากซ้ำ
What's this?
ฮะ
What's this?
What's it? Same, but that one not cook.
Not cook?
เออ
What do you mean? I don't, that
ลาบหมูดิบ
Something for me.
กูถามว่า ถามว่านี่เนี่ยนี่ มา มากินข้าวนั่งลง มึงจะกินมาข้าวแล้วมึงกิน กูจะห่อเฮ้อ มึงจะไปกินบ้านก็จะได้ เอาจ้างลาบหมูมาช่วยนะ เอาช่วยหน่อยมา ลุง That one fresh one, you want to try, you can try.
No.
Yes.
I'm happy with this. But not cook, not cook, not sound so nice.
<laughs>
<laughs> What you say?
บิ๊ก น้ำปลาไปด้วยบิ๊ก จัง อ่ะ กินเต็มเท่าไหร่ มากินลูก ฮะ เดี๋ยวมึงก็เอาเปลวหั้นใส่แล้ว มึงเอาผ้าสีขาวออกแล้วก็เปลวใส่ เอาก็ผ้ามันนะนี่ ผ้ามันหนัก
Oh, this is spicy.
เอาลง
It's spicy.
เออ มากินข้าว มา มากินข้าว อ่ะ บิน อ่ะ บิ๊ก อ่ะ บิ๊กมา Spicy.
Yes. Spicy.
อ่ะ ใส่แยกก็ได้ มึงกินเจ
Big, he talk English better than you do. He know more words.
Yes, because he learn, he have to learn. กินข้าววันแรก แก้วมึงกินยัง
เผ็ดว่ะ
เฮ้ย เอาพริกใส่มา ลงใส่แบบลง ใช่อ่ะ อ่ะ หัวเนี่ย ลาบก้อนเนี่ย ไม่ว่ะ อันนั้น อันนี้มันสว่าสามอัน อร่อยไหม ข้าวนี่มันแข็งวะ
แข็งอยู่วะ
ข้าวนึ่งแข็งกะ
เออ
ครับ
มาด่วน
มันมีน้ำเข้ามากะ
เออ
กินข้าว กินได้ไหมมึง กินข้าวได้ป่ะ มึงรู้จักกันเนาะ ไม่ช่วยนะ
อ้าว เมื่อกี้เราทำไงวะ
แล้วมันนอตโคเนี่ย
Oh, I drink this finish.
โอเค อันนั้นมึงให้ลุงขวดนั่ง มึงแอบไป
This one from last
night in
the room.
มีอยู่ในห้าง
ต้องไปซื้อนั่นแหละ
บนบ้านมี บนบ้านมี
ใส่วิ
มันจะปั่นอยู่วันนี้ มันปั่นอยู่นี่
มึงเอาเสื้อขาวออกแล้วก็เอาเตียวใส่
Ted going to work a little bit in the farm with plants and stuff?
ไม่มีเสื้อขาว
Or you don't want to?
น่ะ มึงเอาเสื้อนั่นแหละสามผืนเนี่ยออก แล้วก็เอาเตียวขาสั้นกูฝรั่งใส่กูเนี่ย มึงต้องเอาน้ำกว้างอ่ะ เอาน้ำกาวน่ะ นะ What you say?
Ted want to work in farm with plants?
อันนี้ฉันไม่รู้
You cannot.
นี่ดู make house that house.
Tell him what I say because he know I say his name.
มันว่า มึงต้องไปเนี่ยอย่างอาตงแน่ มึงอยู่บ้าน มึงจะไปเนี่ยตงต้องไปอ่ะ มึงเนี่ยอย่างลูกแล้ว มันว่า อยู่บ้านไหน ได้ยินป่ะ You cannot work anymore.
It's okay, okay, okay.
I just tell him you cannot go work farm.
ไปมา
มึงต้องไป ฉันจะเห็นมึงไป มึงจะไปเนี่ยตงมึงต้องไป น้ำ มึงมีน้ำกินนะบ้านกูน่ะ มึงเอาน้ำไหนมากินแล้วอยู่บ้านกู
ไปกอกเอา
หน้าบ้าน หน้าปากซอยมีตู้กรอกน้ำ
ฟังเสียงรถบิ๊กไบค์เข้ามากับดับปิ้ง
มึงมาเลย มึงเคยได้ยินเสียงรถมึงสักคนหรอ
ก็มาปกติ
ฮะ
มาปกติ
มันได้ยินเสียงรถสักคนแม่
แต่รับ
นะ คำได้ยิน ฝรั่งคำได้ยิน
สีอยู่บ้าน
สีอยู่บ้าน How you know?
อยู่บ้าน
เนี่ย อา อยู่บ้าน จะบอก
ฮะ กูก็บ่เข้าใจ กูเล็ดออกจากมึงกี่อันนี้ มันเปลี่ยนนั่นน่ะแน่ น้ำในแก้ว ใส่ยางแน่ ใส่แล้ว เอาผ้าหัวมา บ้ายา
มาลุงแดง ตรงข้าม
เผ็ดลำไปอ่ะ
ใส่น้อยเดียวนะ
เอาละเห็นไหม You okay ไหม
Yeah.
ให้ใส่เกลือเดียวเอง
One more เผ็ด
Yeah, a little bit.
มันว่ามันอยากเห็นข้าวพอมันกินเนาะ
You like more the red one? Everybody?
Yes, everybody eat like that.
You not like that one?
I like that. But I not eat that long time.
กินเครื่องเทศได้ปะ
เออบ้านเหมือนกี่ช่างเทนนั่นแหละ Everybody not wake up yet though.
No.
อืม
You sleep so long time.
Good.
Yeah.
Maybe sleep late last night.
Yeah, I don't know. Have thunder?
ฮะ
Have rain and everything. Yeah, have rain at some point.
นะวันนี้ฝนมันจะตกบ่
In the night?
นะ Last night not have.
Okay.
มันเป็นมืออย่างพ่อแน่นอนเลยอยู่หนองมันได้อะตัวมันเอออยู่จะอิ่มได้มันห่อนบ่ยังจะไปส่งของอะได้เหรอเนี่ย
ซักมือ
เนี่ยก็ลุง
ยังไม่ได้ซักคอเลย
ผมชอบข้อแหงผมปวดไป
Look good. See the plants.
มันมีต้นไม้
Have more, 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 more.
เยอะ
ปลูกน้ำหนักอีก
I think it tastes very good, huh?
อืม
Yeah.
ให้เยอะ
อร่อย
เยอะเอา
Yeah.
Thank you.